สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เทคนิคการสำรวจจัดเก็บข้อมูล หนึ่ง ขั้นตอนการเปิดแหล่งจัดเก็บข้อมูลใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค้นหาบริษัทผู้ผลิตและจำหน่าย ตัวแทนจำหน่าย ห้างค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง Modern Trade ร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วไป หนึ่งจุดสอง โทรศัพท์ประสานงานเบื้องต้น และทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ข้อมูล พร้อมทั้งชี้แจงวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดสาม ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ข้อมูล และขอเข้าพบ โดยกำหนดวันเวลาที่จะเข้าพบ หรือโทรศัพท์นัดหมายหลังจากส่งหนังสือถึงผู้ประกอบการแล้ว หนึ่งจุดสี่ การเข้าพบครั้งแรกของแต่ละแหล่งจัดเก็บ ควรมีข้าราชการสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมปฏิบัติงานด้วย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ หนึ่งจุดห้า แนะนำตัวเองโดยแจ้งชื่อนามสกุล ตำแหน่ง สถานที่ทำงาน และแสดงบัตร หนึ่งจุดหก ชี้แจงวัตถุประสงค์ที่กระทรวงพาณิชย์ โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดต้องจัดเก็บข้อมูลราคาวัสดุก่อสร้างสำหรับนำไปเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐนำไปใช้คำนวณราคากลาง งานก่อสร้างภาครัฐ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบโดยชี้แจงรายละเอียดว่าการเผยแพร่ราคาจะเป็นราคาเฉลี่ยของวัสดุก่อสร้างแต่ละรายการในจังหวัดนั้นๆ และจะไม่ปรากฏชื่อร้านค้า รวมทั้งไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีของสรรพากรแต่อย่างใด ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการหรือร้านค้าจำหน่ายวัสดุก่อสร้างที่ให้ข้อมูลคลายความกังวล และให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ และสามารถนำเอกสารการเผยแพร่ราคาวัสดุก่อสร้างของสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถตรวจสอบข้อมูลได้โดยปริ้นจากหน้าเว็บให้ผู้ประกอบการดู รวมทั้งแจ้งเว็บไซต์ที่เผยแพร่ราคาวัสดุก่อสร้าง หนึ่งจุดเจ็ด หากทำทุกวิธีแล้ว แต่ผู้ประกอบการยังไม่ให้ความร่วมมือ ผู้จัดเก็บราคาจะต้องแจ้งให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดรับทราบ เพื่อหาแนวทางแก้ไข เช่น ให้ข้าราชการหรือผู้บริหารของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดไปชี้แจงผู้ประกอบการร้านค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและน่าเชื่อถือให้กับผู้ประกอบการ สอง การได้มาซึ่งข้อมูลที่ดี สองจุดหนึ่ง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและเหมาะสม เนื่องจากไปในนามของกระทรวงพาณิชย์ ไม่ควรแต่งกายตามสบาย สองจุดสอง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับรายละเอียดรายการ และลักษณะจำเพาะของสินค้าวัสดุก่อสร้าง เพื่อสามารถสอบถามราคาวัสดุก่อสร้างจากผู้ประกอบการได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้ผู้ให้ข้อมูลไม่เบื่อที่จะตอบข้อมูล สองจุดสาม สอบถามราคาเป็นประจำทุกเดือน ราคาจะสะท้อนความเป็นจริง อีกทั้งเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับผู้ให้ข้อมูล ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มดัชนีราคาวัสดุก่อสร้าง กองดัชนีเศรษฐกิจการค้า สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า กระทรวงพาณิชย์